นะครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นอีเวนต์ประจำวันที่ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นอีเวนต์หมวกสปีดนะครับ ที่บางคนรอคอยนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับ เอ่อ อีเวนต์นะครับ สารานุกรมนะครับ อ่ะ คือบางคนน่าจะรู้ละ แต่ก็นะครับ เอ่อ หมวกนักแข่งความเร็วสูงหรือหมวกสปีดแล้วเนี่ยครับ เมื่ออัปเกรดสูงสุดนะครับ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการแสดงผลนะครับ เมื่อมันไม่ออกนะครับ เพิ่มขึ้นทีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี จี้ เอ่อ อะไรวะ น่าจะเป็น เอ่อ ตัวรีออฟครับ ที่แห่งแสงน่าจะเป็นตัวรีออฟนะครับผม อ่า แล้วก็ผมทำไปแล้วครับ นะ สองสามการเล่นก็จะเป็น เออ นะครับ มาดูอีเวนต์กัน ทำสองสามห้านะครับ ถ้า เอ่อ ได้ลายเนี่ย จะได้ชิ้นส่วนของที่แห่งแสงเกียรติยศนะครับผม มาครับ โอเค อืม มาครับ เดี๋ยวเรามาโซ้ยกัน เปิดกันนะครับ จัดไปดีกว่าครับ อย่าให้เสียนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาบวกมาอะไรกันแล้วกัน เปิดให้หมดก่อน เสี่ยงกันเลยนะครับผม วัดใจกันรัวๆครับ โอ้โห ได้ จี เอส ครับผม มา จัดจัดมาครับผม โอเค เออ เราก็จะนะครับ อุ้ย มีวัดดวงอีกครับ โอ้ ปวดจิต ว่าจะได้หมวกอะไรครับผม โอ้ย โคตรจะปวดจิตครับ คือมึงจะให้กูก็ไม่ให้นะ มึงให้กูไปรวมอีกนะครับผม ไอ โอ้โห สับปะรังเคมาก นะครับ กับอีเวนต์หัวโคยนะครับ ไป เรามา ซอยกัน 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 นะครับ อืม ได้อะไรไหมเอ่ย มันแจกไหม โอเคได้อยู่ โอเคได้ละ เออ คือมันไม่ได้หมวกใหม่เลยครับผม
กากครับ
มัน มันเสี่ยงนะครับ การเสี่ยงครับผม ว่าจะได้หมวกใหม่หรือไม่นะ
กากครับ
มีเมื่อกี้เสียงหมานะครับ อย่าไปอะไรมากกับเสียงหมา หมาเห่าหมาหอนนะฮะ อ่ะ เราใช้มาเสี่ยงเสี่ยงไปเลยนะครับ ห้าสิบเพชรเอง จัดจัดไปครับ เผื่อ เผื่อออกนะครับ ชื่อ ไม่ขึ้นเลยครับ อู้ โคตรโคตรแม่ให้หมวกครับผม <laughs> ได้หมวกมาสี่อันนะครับ <laughs> มึง มึงให้ มึงให้มาแบบเหี้ยอย่างนี้ครับผม สุดๆครับ อีเวนต์นี้ จัดให้มานี่หลายหมวกมากนะครับ กับอีเวนต์นี้ จัดจัดกันไปนะครับ <laughs> เขาแจกมาให้สักขนาดนี้เราก็นะ จัดจัดไป อย่าอะไรมากนะครับ อืม
ได้ก็ได้ก็ได้ก็เสีย
นั่นสิครับ <coughs> นะครับ เมื่อกี้อย่าไปตกใจครับ เสียงหมาเห่าหมาหอน <laughs> นะครับ
ถ้าพี่ไม่ครับกูนะ
เอ่ อ
เออมันมันก็ไม่มามันกูครับเพราะเพราะภาษากูรู้เรื่อง
โอเคครับ พอละ เดี๋ยวเรามาวัดดวงกัน ว่าจะได้ไหม คือมันต้องเสี่ยงนะครับ ทองเหลือสองแสนกว่า <laughs> ทองเหลือสองแสนกว่ากับอีเวนต์นี้ ยับกัน พายับ ย่อยยับอาราจี โอเค จัดมาครับ กับอีเวนต์นี้ จะได้หมวกอะไร ลุ้นกัน ปัก เออ เอ้ย มาครับ วัดดวง หมวกใบแรกของเรา ตัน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 เอื้อ ได้หมวกธรรมดาติดยิปตัน ไอ้เพื่อน โคตรจะห่วยมาก โอ้
อะไรให้เห็นละ
โอ้นะครับ มา วัดดวงกันใหม่ ไม่เป็นไรครับ จัดจัดกันไป เราอย่าไปซีเรียสกับมัน โอ้ ได้มาสองอันละ จัดจัดไปอีกแล้ว คือ มันให้มาเพียบครับ โอ้ ได้เอสด้วย โอ้ ที่เต็ม ครับท่าน ที่เต็มครับท่าน ตอนนี้ ประเด็น อ้าย โอ้ย โคตรจะปวดจิตเหลือเกิน มึงก็ไม่ให้เนาะ ให้กูสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ พอเนาะ นะครับ เออ ยัดเข้าไป ยัดไป ยัดไป ช่างมัน ช่างมัน เออ เอ้ย ให้มาเยอะสักขนาดนี้ ยัด ยัดเข้าไป นะ เดี๋ยวมาวัดกันไปเลยนะฮะ ว่ามึงจะให้อะไรกูมั่งนะครับ อีเวนต์นี้ คือ จัดจัดไป โอ้โห นะครับ อีเวนต์นี้ก็ พอก่อนนะครับ <laughs> คือเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวมา อ่ะ รีวิวให้ดูใหม่ครับผม ครับ แค่นี้นะครับ